มาพี่น้องมื้อนี้ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครสีผ้ามาเบิ่งพันธุ์หนูงามๆพี่น้องนี่เริ่มต้นด้วยตรงนี้ครับ อ่ะตัวนี้ประมาณแปดเดือนนี่แหละครับ เจ็ดแปดเดือนนี่แหละนี่วันเกิดมันเบิ่งเอาครับโดยประมาณนี้ครับสีผ้ามาเบิ่งงามๆนี่พ่อแม่พันธุ์หนูยักษ์ครับหนูพุกยักษ์สกลนครมาเบิ่งว่าน้ำหนักมันสิเท่าใดเด้อที่สร้างแต่ตัวผู้เลยเบิ่งตัวเมียผมผมสิคัดบ่ปานใดแต่เน้นเน้นตัวตัวผู้อันนี้ตัวเมีย ตัวเมียกับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ลักษณะหางใหญ่โครงสร้างดีแต่ว่าหลักๆเลยก็คือสิเป็นตัวผู้ที่คัดพิเศษนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ตัวผู้ครับ อายุบ่หลายครับเจ็ดแปดเดือนก็โลเจ็ดโลหกโลเจ็ดก็ถือว่าโอเคครับผมน้ำหนักอันนี้ตัวแรกนะครับเนาะคือมีหลายตัวกับหนูวัยรุ่นครับผมพ่อแม่พันธุ์รุ่นเก่าที่เป็นสองกิโลนั่นผม อ่าคัดออกแล้วโลออกเป็นหนูเนื้อแล้วนะครับสองกิโลมันมันสิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆถ้าปีกว่าย่างย่างที่เขาสองปีมันก็สิน้ำหนักประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะขึ้นอยู่กับการเลี้ยงน้ำนะครับเด้อมามาเบิ่งตัวนี้พี่น้องบัดบาททีนี้มาเบิ่งตัวนี้ครับ นี่ครับพ่อแม่พันธุ์งามๆเลยนะครับเนาะ ตัวเมียก็ใหญ่งามครับตัวผู้ก็ใหญ่งามนี่ลักษณะ หางใหญ่ครับผมตัวใหญ่น้ำหนักมัน ลักษณะโครงสร้างตัวนี้ก็โลหกครับ โลหกขีดตัวไล่ๆกันครับนี่ ครับทรงตัวงามครับ เอาให้เบิ่งซ้ำนี่ซะก่อนพี่น้องพ่อเป็นน้ำจิ้ม